สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้เนาะเราจะมาต่อในแบบฝึกหัดที่ 11.2 นะในไฟฟ้าเคมีม.5 เทอม 2 เนาะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะจะเป็นการดุลสมการที่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์เนาะซึ่งในห้องเรียนเราเรียนมาแล้วมันจะมีวิธีการดุลสมการรีดอกซ์2วิธี วิธีที่ 1 ก็คือเป็นวิธีการดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันกับวิธีที่ 2 ก็คือเป็นการเขียนครึ่งปฏิกิริยาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันข้อที่1ก่อน ข้อที่ 1 จะเป็นการดุลสมการรีดอกซ์โดยใช้วิธีเลขออกซิเดชันเนาะโดยขั้นตอน คร่าวๆมีดังนี้ให้เด็กๆดูว่าสาร มันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน อย่างไรโอเคไหมโดยเด็กๆต้องจับคู่ให้ได้ซะก่อนนะว่า สารตัวใดมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเช่นตอนนี้คุณจับได้1คู่แล้ว ก็คือ Al กับ Al 3บวกเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันแน่นอน ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็น H บวกกับ H ห้อย2โอเคไหมซึ่งโจทย์ข้อ 1.1 มันง่ายเพราะว่าสารมันมีอยู่ไม่เยอะเนาะ สารมันมีอยู่แค่นี้ยังไงก็จับถูกนะอ่ะทีนี้ step ต่อมา หลังจากที่เราจับคู่ได้แล้วว่าคู่ไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันถูกไหมลูกเราต้องรู้ลึกเข้าไปอีกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันไปเท่าไหร่ ลดเท่าไหร่ เพิ่มเท่าไหร่อ่ะยกตัวอย่างเอาคู่นี้ก่อน Al กับ Al 3บวก จากเลขออกซิเดชัน0กลายเป็นเลขออกซิเดชันบวก3จาก0กลายเป็นบวก3แสดงว่าเพิ่ม ครูใช้ตัวย่อเป็นพอพานเนาะเพิ่มเท่าไหร่ลูกเพิ่ม3โอเคไหมดังนั้นอีกคู่หนึ่งต้องลดแน่นอนจากบวก1กลายเป็น0ลดเท่าไหร่ลูกลด1โอเคเด็กๆดู step นี้ให้ดีนะลด1ถูกไหมแต่ทีนี้อีตัว ไฮโดรเจนทางขวามือที่มันเปลี่ยนเลขออกซิเดชันนะ มันมี2ตัวใช่ไหมลูกเด็กๆต้องทำการดุลใน step แรกหรือขั้นแรกก็คือด้วยการใส่ 2H บวกตรงนี้ โอเคไหมใครจะทำตามนี้ก็ได้นะพอหนูใส่ 2H บวกตรงนี้ถูกไหมจากลด1จะกลายเป็นลดเท่าไหร่ลูก จากลดแค่ตัวเดียว ลดแค่เลขเดียวจะกลายเป็นลด 2 โอเคนะ พอได้แบบนี้เด็กๆสังเกตนะ ตอนนี้เลขออกซิเดชันที่ลดกับที่เพิ่มมันไม่เท่ากันถูกไหมลด 2 แต่เพิ่ม 3 โอเคไหม step ต่อมาเราจะทำให้เลขออกซิเดชันที่ลดและเพิ่มมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เท่ากัน โอเคไหม โดยวิธีการก็คือเด็กๆต้องหาคอรนอของ 2 และ 3 คอรนอของ 2 และ 3 ก็คือ 6 พูดง่ายคือเด็กๆต้องทำให้ ตรงนี้ลด 6 แล้วก็ทำให้ตรงนี้เพิ่ม 6 ให้ได้ ต้องทำให้มันเท่ากันเนาะ ทีนี้ถ้าหนูจะทำให้ลด 6 ใช่ไหมลูก เด็กๆต้องคูณอะไรเข้าไป คูณ 3 โอเคไหม ดังนั้นเลข 3 ที่หนูเอามาคูณตรงนี้ เด็กๆก็เอามาคูณตรงนี้ด้วยลูก โอเคไหม เข้าใจที่พูดใช่ไหม3 เอาลงมาคูณกับ 2 กลายเป็นเท่าไหร่ลูก กลายเป็น 6 กลายเป็น 6 นึกออกเนาะ ก็คือไฮโดรเจนบวกตัวเดียวเนี่ย มันลด 1 ถูกไหม ตอนนี้เรามี 6 ไฮโดรเจนละ มันก็จะกลายเป็นลด 6 โอเค ไม่งง ไม่งงนะ ต่อไปมาดูคู่นี้ลูกที่เพิ่มลูก เราอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเท่ากับ 6 เหมือนกัน ดังนั้น ในคู่ที่มันมีการเพิ่มของเลขออกซิเดชันเนี่ย ให้เด็กๆคูณ 2 แล้วหนูก็เอา 2 ตรงนี้มาใส่หน้า Al ทันไหม ก็คือพูดง่ายคือ Al ตัวเดียวเนี่ยมันเพิ่ม 3 ถูกไหม อยากให้มันเพิ่ม 6 ใช่ไหม ก็ต้องให้มี 2 Al step นี้ ไม่งงเนาะ คุณครูขอลบแล้วนะ จากนั้นลูกเด็กๆทำการดุลธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน เมื่อกี้เราจะโฟกัสแค่สารทางซ้ายมือก่อน เอาทางซ้ายมือให้ถูกต้องเสียก่อน แล้วเด็กๆค่อยมาดุลทางขวามือเนาะ ทีนี้ Al ทางซ้ายมือมี 2 ทางขวามีแค่ตัวเดียวใส่เลข 2 ไฮโดรเจนทางซ้ายมือมี 6 ตัว ทางขวามี 2 ตัว ใส่เลขอะไรพอ ใส่เลข 3พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราจะได้การดุลสมการรีดอกคร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเช็คว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ให้เด็กๆเช็คประจุรวมซ้ายมือและขวามือ เช่น Al ตรงนี้เป็นกลางทางไฟฟ้ามี2โมเลกุลประจุรวมของตรงนี้เป็น 0 ไฮโดรเจนบวกตัวเดียวมีประจุบวก1ตอนนี้มีกี่ตัว6ตัวกลายเป็นบวก6โอเคไหมทีนี้มาดูทางขวาลูก Al 3บวกตัวเดียวประจุบวก3แต่มีกี่ตัว2ตัวบวก3คูณ2เท่ากับ บวก6ส่วน แก๊สไฮโดรเจนตรงนี้เป็นกลางทางไฟฟ้าถูกไหม มีกี่ตัวก็แล้วแต่ประจุของก้อนนี้ก็เท่ากับ 0 6 เท่ากับ 6 แบบนี้ถึงจะเป็นสมการรีดอกซ์ที่ดูแล้วแล้วก็ถูกต้องด้วย โอเคไหมดังนั้นคำตอบก็จะ ประมาณนี้ เลขดุลสมการ คือตรงนี้ ต่อไปมาดูข้อ 1.2 นะมันจะมีความยากเพิ่มขึ้นแล้วนะ อันนี้มันจะมีการวงเล็บว่าอยู่ในสภาวะกรดเดี๋ยวครูอธิบายอีกทีว่ามันมีลักษณะแบบไหนแต่ step แรกของการดุลสมการโดยใช้เลขออกซิเดชันทำเหมือนข้อ 1.1 เลยลูกเด็กๆจับคู่ให้ได้ก่อนว่าคู่ไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน นี่คู่นี้ ดูง่ายเนาะ คู่นี้ก็คือเป็น copper กับ copper 2บวกทีนี้เหลือธาตุ N กับ O หนูว่าธาตุไหนเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันลูก N หรือ O O เนี่ยส่วนใหญ่เป็นลบ2ลูกเป็นลบ2ธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันน่าจะเป็น อะไรลูกเป็น N เป็น N ตรงนี้ลูกทีนี้เด็กๆเอา N ทางขวามือก่อน N ทางขวามือมีเลขออกซิเดชันเป็นอะไร ออกซิเจนลบ2ดังนั้นไนโตรเจนต้องบวก2ถูกไหม เขียนบวก2ไว้ทีนี้ ดูตรงนี้นะไนโตรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ไนโตรเจนบวกออกซิเจน3ตัวผลรวมต้องเท่ากับลบ1ไนโตรเจนกำลังจะหาติดไว้ออกซิเจนตัวเดียวลบ2 3ตัวกลายเป็นลบ6ผลรวมต้องเท่ากับลบ1ดังนั้นไนโตรเจนตัวเดียวเท่ากับลบ1บวก6เท่ากับบวก5ดังนั้นไนโตรเจนตัวซ้ายมือจะมีเลขออกซิเดชันเป็น บวก5ลูก ดังนั้นหนูจะได้ว่า ไนโตรเจนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันก็คือจากบวก5กลายไปเป็นบวก2ระบุเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ลูก มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ลูกมันลดลงเท่าไหร่ลูกลดลง3เก็บไว้ก่อนทีนี้ไปดู copper คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งลูกจาก copper นี่ copper ที่เป็นของแข็งกลายเป็น copper ion ตรงนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันก็คือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น 2 step ต่อมาหนูต้องทำจำนวน เลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงให้มันเท่ากันคอรนอของ 3 และ 2 คือ 6 ทำไงก็ได้ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันในแต่ละคู่เท่ากับ 6 โอเคนะ ดังนั้นคู่ข้างบนลูกเด็กๆจะคูณด้วย 2 คูณ 2 เท่ากับ6ไหมหนูก็เอาเลข 2 มาใส่ตรงนี้ โอเคไหมโอเคไหมส่วนคู่ข้างล่างที่เพิ่ม 2 นะ อยากให้มันเพิ่ม 6 ใช่ไหมคูณ 3 คูณ 3 นะ แล้วหนูก็เอา 3 ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ โอเค จบยัง พอได้แบบนี้ใช่ไหมลูก เด็กๆดุลธาตุทางขวามือเลยลูก นะ ต่อไป ไนโตรเจน 2อ่ะแต่ปัญหาตอนนี้คือหนูดูนะ อ่ะครูจะลอกข้างบนลงมาข้างล่างเนาะ อ่ะมันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราจะได้ จำนวนอะตอมของธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเนี่ยเท่ากันทางซ้ายและทางขวาและแต่ปัญหาตอนนี้คือตัวออกซิเจนตัวออกซิเจนทางซ้ายลูกทางซ้ายมีออกซิเจนกี่ตัว ทางซ้ายมีออกซิเจน6ตัวทางขวามีออกซิเจนกี่ตัว2ตัว2ตัวตรงนี้ถูกไหมทีนี้ออกซิเจนมันไม่ดุลในขณะที่ธาตุตัวอื่นมันดุลหมดแล้วเราจะมีวิธีการดุลออกซิเจน ดุลออกซิเจนด้วยการเติมอะไรลูกเด็กๆจำได้ไหม ดุลออกซิเจนด้วยการเติมน้ำ H2O โอเคไหมแล้วก็ดุล ไฮโดรเจนด้วยการเติม H บวกอันนี้เด็กๆจำได้ไหม โอเคนะดังนั้น ออกซิเจนกับไฮโดรเจนจะเป็น2ธาตุสุดท้ายที่เราจะดุลในสมการรีดอกซ์ โอเคเนาะเราจะเหลือ2ตัวนี้ไว้ดุลทีหลังเลยนะเราจะเหลือ2ตัวนี้ไว้ดุลทีหลังแล้วถ้าเหลือออกซิเจนกับไฮโดรเจนดุลใครก่อน ดุลออกซิเจนแล้วค่อยมาดุล ไฮโดรเจนดังนั้นในข้อนี้เด็กๆต้องทำการดุลออกซิเจนด้วยการเติมน้ำทาง ขวามือต้องเติมกี่น้ำ เติม4น้ำ เติม4น้ำเพื่ออยากได้4ออกซิเจน โอเคไหม ดังนั้นหนูจะได้ว่า step ที่เราเพิ่งทำเนี่ยคือการดุล ออกซิเจนเนาะ step ต่อมาลูก พอเด็กๆเติมน้ำใช่ไหมลูกมันจะส่งผลทำให้มี ไฮโดรเจนเกินมาปกติไม่มีธาตุไฮโดรเจนในสมการเลยถูกไหมอยู่ๆมันก็มีไฮโดรเจน เกินมาจากการเติมน้ำดังนั้นเราจะมาดุลไฮโดรเจนด้วยการเติม H บวกลูก step ต่อมาเราต้องดุลไฮโดรเจนโอเคนะโดยในการดุลไฮโดรเจนเนาะตอนนี้เราจะพบว่ามันมีไฮโดรเจนอยู่ที่ตำแหน่งเดียวตรงนี้พอคูณกับ4ตรงนี้กลายเป็นไฮโดรเจนกี่ตัว8ตัวซึ่งทางซ้ายไม่มีไฮโดรเจนเลยถูกไหมให้เด็กๆเติม H บวกลูกกี่ตัว เติม 8H บวก พอเติมแบบนี้เสร็จปุ๊บมันถือว่า เสร็จสิ้นแล้วทีนี้ให้เช็คอีกทีว่าเราทำได้ถูกต้องหรือเปล่าด้วยการดูประจุรวมทางซ้ายมือและขวามือลูก ดูประจุรวมตรงนี้ ประจุเป็น0 NO3 ลบประจุลบ1มี2ตัวกลายเป็นลบ2ไฮโดรเจนบวกตัวเดียวประจุบวก1มี8ตัวกลายเป็นบวก8 copper 2บวกตัวเดียวประจุบวก2มี3ตัวกลายเป็นบวก6อันนี้เป็นกลางน้ำเป็น กลางโอเคบวก6เท่ากับบวก6แสดงว่าที่เราดุลมาถูกต้องแล้วดังนั้นเด็กๆก็เติม ตรงนี้ แล้วทีนี้เด็กๆก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้เห็นไหมลูก มันอยู่ในสภาวะ กรดแสดงว่าถ้าเราดุลแล้ว มันมีการเพิ่ม H บวกเข้ามา แล้วเป็นคำตอบสุดท้ายแบบนี้ ถือว่าถูกต้องเพราะโจทย์อยากให้มันอยู่ในสภาวะกรดซึ่งส่วนที่แสดงความเป็นกรดก็คือ H บวกดังนั้นข้อนี้เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเด็กๆอาจจะมองว่าอ้าวทำไม H บวกกับน้ำมันเพิ่มเข้ามาจากโจทย์ถูกไหม ซึ่งมันไม่ผิดลูกมันไม่ผิดเนาะโอเคเนาะ ทีนี้มาดู 1.3 ลูก 1.3 เด็กๆจะพบว่า 1.3 จะเป็นการดุลในสภาวะที่เป็นกรดเพราะว่ามี H บวกอยู่ในสมการเคมีเนาะ step แรกให้เด็กๆหาคู่สารที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันลูกถ้าดูง่ายสุดคือคู่นี้ เลย คู่นี้ถูกไหม จากลบ1กลายเป็น0อ่ะคู่นี้ลดหรือเพิ่มลูก คู่นี้จากลบ1กลายเป็น0ก็คือเพิ่ม อ่ะหนูอาจจะมองว่าเพิ่มแค่1ก็ได้ โอเคไหมหรือใครอยากดุลให้คลอรีนมันเท่ากันเลย แบบนี้ ก็คือกลายเป็นเพิ่ม 2เพิ่ม2แบบนี้ก็ได้ โอเคไหม โอเคไหมแต่ถ้าใครแค่อยากมองว่ามันเพิ่มแค่1อ่ะก็ทำได้นะเด็กๆดูนะถ้าหนูอยากมองว่ามันแค่เพิ่มแค่1แบบนี้ก็ได้อ่ะเด็กๆไปดูอีกคู่หนึ่งก่อน อีกคู่นึงน่าจะเป็น โครเมียมเนาะกับโครเมียมอ่ะโครเมียมทางซ้ายมือมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ลูก2โครเมียมบวกกับ7ออกซิเจนผลรวมต้องเท่ากับลบ2 2โครเมียมลบ14เท่ากับลบ2 2โครเมียมเท่ากับลบ2บวก14เท่ากับบวก12ดังนั้นโครเมียมตัวเดียวเท่ากับบวก12หาร2เท่ากับบวก6หนูก็เอา บวก6มาไว้ตรงนี้ โครเมียม จากบวก6กลายเป็น บวก3ลูก ลดลงเท่าไหร่ ลดลง3ถูกไหม แต่โครเมียมทางซ้ายมือมีกี่ตัว มี2ตัว ดังนั้นจากลด3กลายเป็นลดเท่าไหร่ลูก มันต้องลด6ตัวเดียวลด3 2ตัวต้องลด6อ่ะโอเคประมาณนี้ จากนั้นเด็กๆจะต้องทำจำนวนเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดให้เท่ากันแล้วเด็กๆก็หาคอรนอของ1และ6คอรนอของ1และ6ก็คือ6โอเคไหมแสดงว่าคู่นี้เด็กๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคูณเพิ่มแล้วเด็กๆต้องไปคูณคู่นี้เพิ่มลูกคูณเพิ่มเท่าไหร่ คูณ6โอเคไหมแล้วเด็กๆก็เอา6มาใส่ตรงนี้ ทันไหม ทันเนาะอ่ะ step ต่อมาลูกเด็กๆทำการดุลธาตุที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเลยลูก อ่ะเอาคลอรีนก่อนคลอรีนทางซ้ายมือมีที่เดียวตรงนี้ โอเคไหมทางขวามือก็มีที่เดียวตรงนี้ให้เด็กๆใส่เลข3จากนั้นมาดูโครเมียมลูกทางซ้ายมือมี2ทางขวามีตัวเดียวใส่เลข2 โอเคไหมตอนนี้มันจะเหลือธาตุตัวอื่นก็คือออกซิเจนกับไฮโดรเจนให้เด็กๆดุลอะไรก่อนดุลออกซิเจนลูกดุลออกซิเจนเนาะทีนี้ออกซิเจนทางซ้ายมือมีตรงนี้7ตัว มีออกซิเจนตรงนี้7ตัวแต่ตรงนี้มีแค่ ตัวเดียว ถ้าจะดุลออกซิเจนให้เพิ่มน้ำเข้าไปลูกจากปกติน้ำทางขวามือมีแค่ตัวเดียวเพิ่มไป ให้มันเป็นกี่น้ำ ให้มันเป็น7น้ำลูก เพิ่มไป7น้ำเพื่อให้ได้7ออกซิเจนโอเคไหม โอเคทีนี้ผลจากการเติมน้ำไป7ตัวมันจะทำให้มีไฮโดรเจนทางขวามือกี่ตัวเนี่ย7 2 14ลูกดังนั้นทางซ้ายมือมีแค่ตัวเดียวใช่ไหม ให้หนูเติม14 H บวก เห็นไหมถ้าเป็นการดุลไฮโดรเจนให้เติม H บวกโอเคเนาะ ทีนี้เด็กๆก็จะได้ สมการที่ดุลแล้วประมาณนี้ จากนั้นเช็คซิทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ไหมลูกไม่ได้ step ต่อมาเช็คต่อลูกประจุลูกประจุรวมตรงนี้เป็นลบ2ตรงนี้บวก14ตรงนี้ลบ6ตรงนี้บวก6ตรงนี้0น้ำเป็นกลางก็คือเป็น0หนูจะได้บวก6เท่ากับบวก6แสดงว่าเราดุลได้ถูกต้องแล้ว เลขดุลก็ประมาณนี้ ต่อไป 1.4 ลูก 1.4 อันนี้อยู่ในสภาวะเบสเนาะ ถ้านึกถึงเบสเด็กๆต้องนึกถึงอะไร OH ลบ ดุลออกมาแล้วต้องมี OH ลบอยู่ในสมการลูก ทีนี้ก่อนถึง step นั้นเนาะ step แรกๆนะลูกทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลย จับคู่สารที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันลูก คู่นี้เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม 2 ต่อไป เหลือ Mn กับ O ลูก Mn เป็นโลหะทรานซิชันเนาะ โลหะทรานซิชันเมื่ออยู่ในสารประกอบที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่จะมีเลขออกซิเดชันแตกต่างกัน ทีนี้ Mn ตรงนี้มีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ลูก Mn บวกด้วย 4 ออกซิเจนผลรวมเท่ากับลบ 1 ถูกไหม Mn ลบ 8 เท่ากับลบ 1 ดังนั้น Mn เท่ากับลบ 1 บวก 8 เท่ากับบวก 7 ตรงนี้บวก 7 ลูก ต่อไป ตรงนี้ดูด้วยตาเปล่าได้เลยลูก ออกซิเจนตัวเดียวลบ 2 มี 2 ตัวกลายเป็นลบ 4 Mn ลบ 4 ต้องเท่ากับ 0 ดังนั้น Mn ต้องเท่ากับบวก 4 จากบวก7กลายเป็นบวก4เลขออกซิเดชันลดลงเท่าไหร่ลดลง3ทีนี้ทำเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดให้มันเท่ากันลูก ให้มันเท่ากันใช่ไหมให้เด็กๆคูณคู่ข้างบนเนาะด้วยเลข2ข้างล่างคูณด้วย3เนาะอย่าลืมเอา2ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมเอา3ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ พอได้แบบนี้ดุลธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันก่อน Zn ทางซ้ายมี3ทางขวาก็ต้องมี3 Mn ทางซ้ายมี2ทางขวาก็ต้องมี2ต่อไปมันจะเหลือออกซิเจนถูกไหมลูก ต่อไปเราจะดุลออกซิเจนลูกดุลออกซิเจน ด้วยการเติมน้ำเนาะเด็กๆต้องเติมน้ำทางไหนเนี่ย ต้องเติมน้ำทาง ขวาเพราะทางขวามีออกซิเจนน้อยกว่าเนาะครูจะขอลอก โจทย์อันเดิมก่อนนะ กลายเป็น 3Zn 2บวก บวกด้วย 2 MnO 2เด็กๆจะพบว่าทางซ้ายมือมีออกซิเจนกี่ตัว8ตัว4คูณ2เท่ากับ8เนาะทางขวามีแค่4ตัวดังนั้นต้องเติมน้ำทางขวามือกี่น้ำ4น้ำเพื่อให้ได้4ออกซิเจนพอเติม4น้ำแบบนี้มันจะมีไฮโดรเจนเพิ่มเข้ามาในขวามือตรงนี้8ตัวดังนั้นหนูก็ดุลไฮโดรเจนด้วยการเติม H บวกลูก ดุลไฮโดรเจนด้วยการเติม H บวก เติม H บวกกี่ตัวลูก เติม H บวกกี่ตัว กี่ตัวทางซ้ายมือลูก เติม8ตัวลูก บวก8 H บวก โอเคทีนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บเด็กๆอาจจะรู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วธาตุทางซ้ายและทางขวาเท่ากันแล้วประจุรวมซ้ายมือและขวามือเท่ากันแล้ว แต่เด็กๆย้อนกลับไปดูตรงนี้ลูกเขาบอกว่ามันเป็นสมการรีดอกซ์ในสภาวะเบสทีนี้ในสมการที่เราดุลออกมา มันมีความเป็นเบสไหม มันไม่มีความเป็นเบสตอนนี้มันมีความเป็นกรดเราจะกำจัดความเป็นกรดด้วยการเติม OH ลบลูก เราจะเติม OH ลบทั้งสองฝั่งของสมการ โดยจำนวนของ OH ลบที่เราจะเติมเราจะเติมให้มันเท่ากับ จำนวนของ H บวกโอเคไหมเพื่อที่ว่าเราจะให้ OH ลบไปจับกับ H บวกแล้วกลายเป็นน้ำอันนี้คือการกำจัด H บวกโอเคไหมตัวอย่างเช่น ถ้าครูจะกำจัด H บวกตรงนี้ ตอนนี้ตัวที่มีปัญหาคือ H บวกตรงนี้ใช่ไหม เราจะกำจัดมัน กำจัดยังไงหนูดูครูนะ มันจะกลายเป็น อีนี่คือตัวมีปัญหาถูกไหม เราจะเติม 8OH ลบ ทั้งสองฝั่ง ของสมการ อย่างอื่นเหมือนเดิมเลยนะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เด็กๆจะพบว่าตรงนี้กับตรงนี้รวมกันเป็นกี่น้ำ 8 น้ำ ตรงนี้รวมกันเป็น 8 น้ำถูกไหม ส่วนทางขวามือครูลืมลูกครูลืมเติม 8OH ลบนะ เมื่อกี้ครูบอกแล้ว การเติม OH ลบต้องเติม2ฝั่งฝั่งละเท่าเท่ากัน โอเคไหม เหตุผลที่เติม 8 ตัว เพื่อให้ 8OH ลบมาจับกับ 8H บวกกลายเป็น 8 น้ำ ดังนั้น H บวกมันจะไม่เหลือแล้วถูกไหม H บวกตรงนี้ไม่เหลือแล้วถูกไหม 8OH ลบตรงนี้ก็ไม่เหลือ เพราะมันเปลี่ยนไปเป็นน้ำแล้ว ทีนี้เด็กๆจะได้ว่า ตอนนี้มันมีสารที่เหมือนกันทางซ้ายและทางขวาก็คือน้ำ น้ำทางซ้ายมี 8 ทางขวามี 4 เราสามารถตัดน้ำออก2ฝั่งฝั่งละเท่าๆกัน ตัดได้มากสุดแค่กี่ตัว 4 ตัว ดังนั้นเราจะตัดน้ำออกฝั่งละ 4 ตัว ซ้ายมือจะเหลือน้ำกี่น้ำ 4 น้ำ โอเคไหม แล้วสมการสุทธิในตอนท้ายเลยก็จะกลายเป็น 3Zn บวกด้วย 2MnO4 ลบ บวกกับ 4 น้ำ กลายเป็น 3Zn2 บวกบวกกับ 2MnO2 บวกกับ 8OH ลบ ตอนนี้สมการของเราอยู่ในสภาวะที่เป็นเบสแล้ว ตามที่โจทย์ต้องการ ดังนั้นสมการที่สุดท้ายก็คือตรงนี้ลูก เด็กๆตอบอันนี้